สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวธาตุน้ำ Alisa Magician Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะคือคลิปส่องแฟนเก่าของเพื่อนชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ ประจำช่วงปักแรกของเดือนมกราคม 2566 นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะเพื่อนๆ แฟนเก่าของเพื่อนชาวธาตุน้ำเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เช่นเคยว่าการอ่านไพ่ในครั้งนี้เป็น General Reading นะคะ เป็นการอ่านแบบภาพรวม ไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง หน้าไพ่นี้อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ค่ะ ขอให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ บางท่านอาจจะรับข้อความที่ไม่ดีต่อใจนะคะ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ หน้าไพ่นี้ยังสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ด้วยนะคะ ลองสลับดูนะคะ ขอดูพลังงานตัวตนของคุณค่ะ แม่หมอจะพยายามอ่าน ไพ่ให้สั้นลงนะคะ ชอบไม่ชอบยังไงคอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ โอเค ตัวตนของคุณได้เป็นไพ่ Judgment ค่ะ เพื่อนๆชาวธาตุน้ำ แสดงว่าเป็นช่วงปากที่คุณเองนะคะ อาจจะอยู่ในช่วงที่กำลังจะตัดสินใจ หรือคุณอาจจะได้รับการตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่ง เป็นช่วงที่คุณนะคะ บางคู่บางคนนะคะ บางท่านคุณอาจจะได้รับคอนแทคนะคะ หรือการติดต่อกลับจากใครสักคนหนึ่ง อาจจะเป็นคนเก่าๆ ความสัมพันธ์เก่าๆของคุณก็ได้นะคะ ไพ่ใบนี้ นะคะ บางคู่บางคนนะคะ อาจจะมีคนเก่าๆ คนคุยเก่านะคะ กลับมาทักมาทายนะคะ มาคุยด้วยเป็นไปได้ ก็เป็นไปได้นะคะหากไม่เป็นเช่นนั้นนะคะ มันเป็นช่วงที่ตัวของคุณเองนะคะ ก็กำลังอยู่ในช่วงที่คุณน่ะ สิ่งที่คุณเจออยู่ตอนนี้นะคะ ก็เป็นช่วงที่เรากำลังใช้คืนนะคะ ให้กับเขานะคะ คนในอดีตของคุณนะคะ มันเป็นการกระทำนะคะ คำพิพากษาการตัดสินจากโชคชะตานะคะ ถ้าเราทำอะไรไว้ในอดีตนะคะ เราก็กำลังจะได้รับผลที่เราทำนะคะ ในช่วงนี้เป็นไปได้นะคะ มีไพ่ The Fool ค่ะ มีไพ่ The Lovers คุณอาจจะดีลกับชาว กุมลัคนากุม ชาวเมถุนลัคนาเมถุน Page of Pentacles และคนรักของคุณอาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณก็ได้ หรือคนที่อ่อนกว่าคุณนะคะ อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายมีลูกติดอายุมากกว่าคุณ 10 ปีก็เป็นไปได้บางคู่บางคนนะคะ ในความสัมพันธ์ของคุณในอดีต เรามองเห็นถึง passion ค่ะ มองเห็นถึงคนที่มีความสุขในความสัมพันธ์มากๆนะคะ เพื่อนๆชาวธาตุน้ำ คุณอาจจะดีลกับคนที่เขามีบารมี มีศักดิ์ มีศรีทหารตำรวจ นักการเมือง นักปกครอง นักธุรกิจ คนที่มีอีโก้ คนที่มีความ friendly คนที่ชอบเข้าสังคมนะคะ ส่วนอีกคนนึง เรามองเห็นถึงคนที่มีความสุขกับความสัมพันธ์ แต่ในขณะเดียวกัน มันเป็นความสุขที่ เป็นสุขที่ง่ายต่อความลุ่มหลงง่ายต่อการที่จะเปลี่ยนแปลงง่ายที่ต่อการจะเปลี่ยนใจง่ายต่ออะไรที่มากระทบมีปัจจัยมานะคะมันก็ทำให้จิตใจมันอ่อนไหวและหวั่นไหวได้ง่ายด้วยเช่นเดียวกันนะคะ บางคู่บางคนนะคะ เรามองเห็นถึง ในอดีตมันจะมีคนหนึ่งที่เต็มที่กับความรักมากๆเลยนะคะหรืออาจจะชอบจู้จี้จุกจิกขี้บ่นหรือขี้หึงขี้หวงนะคะส่วนอีกคนหนึ่งรักอิสระไม่ชอบให้ใครมา เหมือน รักได้นะชอบได้นะแต่ว่าอาจจะไม่ชอบให้ถูกบีบบังคับหรือว่า อยากมีอิสระอยากทำอะไรก็อาจจะต้องการพื้นที่ส่วนตัวหรือโลกส่วนตัวหรืออาจจะชอบไปใช้ชีวิตกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะอยู่กับสังคมของเราอาจจะชอบไปเที่ยวหรืออาจจะมีโลกส่วนตัวสูงอย่างที่บอกก็เลยทำให้อีกคนนึงเกิดความรู้สึกหึงหวงเกิดขึ้นได้และอาจจะมีใครสักคนนึงที่เข้ามาเพิ่มมาแทรกในความสัมพันธ์ได้เพราะไม่ค่อยมีเวลาให้กันอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะคะบางคู่บางคนนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณนะคะอาจจะเป็นรักต่างวัยนะคะ ถ้าอายุเหมือนแบบคนนึงเด็กกว่ามากๆเลยอีกคนนึงก็โตกว่ามากๆอาจจะอายุมากๆเลยอาจจะห่างกัน10ปีหรือ20ปีก็ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นตัวเลขที่เป็นอายุหรืออาจจะเป็นวุฒิภาวะที่แบบถ้าอายุเท่ากันแต่แบบมันจะมีคนนึงที่เด็กมากๆเลยคือชอบมุ้งมิ้งนู่นคือทำแบบเหมือนเป็นเด็กอะนะคะชอบอะไรที่แบบน่ารักน่ารักเป็นเด็กแต่อีกคนนึงก็อาจจะแบบเป็นผู้ใหญ่มากๆจริงจังซีเรียสนะคะแล้วก็ดูดุๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นไปได้นะคะ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยด้วย วัยเขาเรียกอะไรวัยวุฒิ อายุมันต่าง อายุทางจิตอะมันต่างกัน <laughs> นะคะมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ของคุณก็อาจจะจบลงไปได้บางคู่บางคนนะคะในอดีตประมาณนี้นะคะ โอเคหน้าไพ่นี้สลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะลองสลับดูเรามาดูกันว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงนะคะ Judgment ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆบางคู่บางคนนะคะ คนเก่าๆอาจจะทักมาหรือเปล่าเนาะนะคะหรือคนที่เราเคยคุยอาจจะเป็นคนนี้หรือคนที่ คุณกำลังคิดถึงหน้าเขาอยู่ตอนนี้หรืออาจจะเป็นคนอื่นก็ได้นะแต่อาจจะมีคนทักมาหรือมีใครกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ได้นะคะเพื่อนๆชาวธาตุน้ำ ขอดูค่ะ ตอนนี้เขาเป็นยังไง The Hermit เป็นช่วงที่เก็บตัวค่ะปลีกวิเวกอาจจะเป็นช่วงที่ต้องการอยู่คนเดียวนะคะบางคู่บางคนคนคนนี้อาจจะเป็นชาวกันลัคนากันอาจจะเป็นครูบาอาจารย์นักวิชาการคนที่ชอบถือศีลอาจจะไปถือศีลที่วัดนะคะอาจจะไปนั่งวิปัสสนาถือศีลปฏิบัติธรรมก็ได้หรืออาจจะเป็นช่วงที่เขาอยู่เงียบๆอยู่กันในพื้นที่ของตัวเองไม่อยากคุยกับใครเป็นช่วงปลีกตัวออกจากสังคมเก็บตัวนะคะ The Hermit คนคนนี้อาจจะอารมณ์ศิลปินสูงด้วยบางคู่บางคนนะ เขาอาจจะเป็นช่วงที่เขา เก็บตัวเพื่อทำอะไรบางอย่าง นะคะ King of Cups ตอนนี้เป็นช่วงที่อยู่นิ่งๆพื้นที่ของตัวเองและคิดถึงใครสักคนหนึ่งค่ะคนที่เขายังเก็บไว้ในส่วนลึกของหัวใจคนที่เขายังไม่ลืมค่ะคนที่เขาจำเป็นที่ต้องเก็บความรู้สึกและข่มความรู้สึกเอาไว้นะ เด็กถือถ้วย Strength เนี่ยเห็นไหม ตอนนี้เป็นช่วงที่เขาเริ่มรู้ใจตัวเองแล้วแม่หมอมองแบบนั้น Strength อาจจะมีThe Chariot เรามองว่าเป็นช่วงที่ มีบททดสอบเข้ามาในชีวิตของเขานะคะ เขาอาจจะไปเจอใครสักคนหนึ่งด้วย ซึ่ง มันก็มีอุปสรรคเนาะนะคะ แล้วก็มีบททดสอบเข้ามา แต่ตอนนี้รู้สึกว่าอยู่นิ่งๆ พยายามที่จะไม่ทำอะไร และ อาจจะเลือกที่จะแบบ นิ่งเพื่อเริ่ม นึกออกไหมคะ นิ่งเพื่อไปต่อ restart ตัวเอง แล้วค่อย เริ่มต้นใหม่ The Chariot นะคะ บางคู่บางคนนะคะ เขาคนนี้อาจจะกำลังเดินทางด้วย อาจจะเป็นการพยายามที่จะนิ่งๆ เพื่อคิดว่าตัวเองจะต้อง move ไปยังไงดี จะ take action ยังไงดี จะไปข้างหน้ายังไงดี The Chariot อาจจะมีการคิดว่าจะไปโยกย้าย เปลี่ยนแปลง เดินทาง ไปต่างจังหวัด เดินทางท่องเที่ยว หรือเดินทางโยกย้ายที่อยู่ เดินทางไปต่างประเทศนะคะ เป็นไปได้ เป็นช่วงของการที่ว่า รีเซ็ตเหมือนล้างไพ่ค่ะ ล้างกระดานเพื่อที่เขาจะไปต่อและเริ่มต้นชีวิตใหม่อะไรประมาณนี้นะ เรารู้สึกแบบนั้นนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าไพ่อะมันคือคนที่ เหมือนใช้เวลากับตัวเองในการครุ่นคิดอะนะคะ แต่ไพ่ Strength มาสื่อถึงว่า แม่หมอเปิดขยาย Strength หน่อยนะ Queen of Swords The Sun คือ สิ่งที่เขากำลังจะ แม่หมอเปิดขยายเพิ่มก่อนนะคะ เพราะว่ามันไม่ค่อยชัด 9 ถ้วย โอเค ตอนนี้ มันเหมือนกับเขาอะว้าวุ่นภายในใจนะคะ คือภายนอกอะนิ่ง แต่คนอะไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าตัวเขาเนี่ยอาจจะผ่านเรื่องราวอะไรต่างๆ มาเยอะแยะมากมายเลยค่ะ Strength และเขาต้องใช้ความกล้าหาญ ใช้ความเข้าใจ ใช้ความอดทนนะคะ Queen of Swords อาจจะเพิ่งตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เขากำลังใช้ความพยายามในการที่จะรักษาชื่อเสียงเกียรติยศ รักษา ความสำเร็จของเขา หน้าที่การงานของเขา อะไรอย่างนี้นะคะ รักษาชื่อเสียงเกียรติยศ หน้าที่การงาน หัวใจของเขา ซึ่งมันจะต้องใช้ พลังกายพลังใจเป็นอย่างมากนะคะ ในการที่จะคิดหาทางนะคะ เพื่อไปต่อ The Chariot ขยายได้9ถ้วย ถามว่า เพื่อไปต่อกับอะไร 9 ถ้วย อาจจะมีคนเข้ามาในชีวิตหลายๆคนค่ะ มีคนมาให้เลือก เป็นช่วงที่เขามีเสน่ห์ค่ะเพื่อนๆ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เขานิ่งและมีเสน่ห์มาก เป็นการเสน่ห์อันล้ำลึก เสน่ห์อย่างสุขุมนะคะ 9 ถ้วยมาบอกว่าเขาอะมี choice ค่ะ เขามี option เขามีทางเลือก เขามีทางไป เขามีคนเข้ามาคุยด้วย และมันอาจจะเป็นเพราะว่าเขากำลัง นิ่งเพื่อที่จะทบทวนกับตัวเองว่าจะยังไงเพราะอะไรเรารู้สึกว่าเขายังคิดถึงใครสักคนหนึ่งอยู่ในขณะที่ตัวของเขาก็ยังมีช้อยเข้ามาเรื่อยๆและเขาจะต้อง take action กับใครสักคนหนึ่งอะไรประมาณนี้เรารู้สึกแบบนั้นนะคะแต่ตอนนี้เขายังไม่ทำอะไรเพราะว่าตัวเขาเนี่ย อาจจะยังไม่เจอคนที่ใช่1และ2อาจจะเป็นเพราะว่าเขาคิดถึงใครสักคนหนึ่งที่อยู่ในส่วนลึกหัวใจของเขาไม่หมอรู้สึกแบบนั้นนะคะประมาณนี้ เขาคนนี้นะคะอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำมีกรกฎพิจิกได้นะคะมีชาวสิงห์เข้ามาด้วย แล้วก็ชาวกรกฎนะคะกรกฎมีเมื่อกี้อ่านแล้วเนาะมีกรกฎพิจิกโอเคนี่เรามาดูกันเนาะเขารู้สึกไงกับคุณนะ The Moon แม้เหมือนเขาไม่รู้ใจตัวเองอะบางทีเขาก็คลุมเครือคือเหมือนเป็นคนที่นิ่งแล้วไม่รู้ว่าตัวเองอะ ใจมันเหมือนน้ำอะค่ะเพื่อนๆ พอเทเข้าไปในแก้วเนาะมันก็เป็นรูปร่างก็คือแก้วถูกไหมเทเข้าไปใน บล็อกสี่เหลี่ยมมันก็กลายเป็นสี่เหลี่ยมคือตอนนี้ใจเขาอ่อนไหวและหวั่นไหวมาก The Moon นะคะเขารู้สึกว่า เขาไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไงอ่ะเขาค่อนข้างสับสนเรารู้สึกแบบนั้นนะคะ ความสัมพันธ์ของเรามันมีหลายสิ่งหลายๆอย่างนะคะที่เขารู้สึกว่ามันไม่ชัดเจนหรือตัวเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะตัดสินใจไงอาจจะเป็นเพราะตัวของเขาหรือเปล่าที่ไม่ชัดเจนหรืออาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะ แต่มันมีความไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์นะคะ8เหรียญ4ถ้วย The Fool และ King of Pentacles เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์ของเรา มันเหมือนกับมีคนหนึ่งที่รักอิสระเนาะนะคะหรืออาจจะเอาแต่ใจตัวเองอยากทำอะไรก็ทำทำตามใจตัวเองส่วนอีกคนนึงก็ได้แต่อดทนพยายามที่จะเข้าใจในตัวตนของอีกฝ่ายหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะ บางความสัมพันธ์มันเหมือนกับว่าเรามีความไม่เข้าใจกันเราอาจจะเป็นแบบเหมือนงอนกันไม่เข้าใจกันนะคะ แต่เขาก็พยายามนะคะ ไม่รู้คุณหรือเขาแหละเนาะนะคะแต่มันจะมีคนนึงที่แบบงอนนะคะงอนเก่งขี้งอนเอาแต่ใจอะไรประมาณนี้นะคะส่วนอีกคนนึงก็พยายามที่จะง้ออะไรต่างๆนะคะแต่ก็ถามว่าพยายามไหมพยายามที่จะทำความเข้าใจอะไรประมาณนี้เหมือนกับว่า ความสัมพันธ์ของเราบางทีมันเหมือนกับเขาไม่รู้ว่าเขาจะทำเขาไม่รู้ว่าเขาจะ เอาใจยังไงถ้าสมมติว่าเราเป็นคนที่งอนนะคะเขาไม่รู้เขาจะเอาใจยังไงเพราะเขาก็เดาใจเราไม่ถูกอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเขาเป็นคนที่งอนนะคะก็เหมือนว่าเราเองเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะยังไงเราก็เดาใจเขาไม่ถูกเหมือนกันอะไรประมาณนี้นะคะ ไพ่สี่ถ้วยมันเหมือนกับว่า เหมือนเรายังหาจุดลงตัวด้วยกันไม่ได้ ไม่รู้ว่า อะไรคือสิ่งที่ใช่ในตอนนั้นอะไรประมาณนี้เนาะนะคะ สมมุติว่าถ้าไปทานข้าว ยกตัวอย่างถ้าไปทานข้าว จะกินอะไรดี อย่างเงี้ยค่ะ ก็ ไม่รู้ <laughs> แต่พอบอกว่า ไปกินนี่ไหม ไม่เอา อะไรอย่างเงี้ย <laughs> มันเหมือนกับเขาเอง คนที่ถามอ่ะ ก็เลยไม่รู้ว่าจะยังไงต่ออะไรประมาณนี้นะ แม่หมอยกตัวอย่าง นะคะ มันเหมือนมันก็เลย มันค่อนข้างที่จะคลุมเครืออะไรประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆนะคะ ในความสัมพันธ์อะไรประมาณนี้นะ บวกกับ จะมีคนนึงที่ชอบแบบสนุกสนานนะคะ ชอบเจอเพื่อนเจออะไรอย่างนี้นะคะ ชอบรักอิสระอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแต่อีกคนนึงก็อาจจะจริงจังและรู้สึกว่าจริงจัง รู้สึกต้องการความจริงจังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในความสัมพันธ์ ซึ่งมันยังไม่ได้นะคะ The Moon ก็ มันก็เลยทำให้ ความสัมพันธ์นี้มัน คลุมเครือนะคะ หรือใจเขาคลุมเครือ หรือใจคุณคลุมเครือนั่นเอง 2เหรียญ 3ถ้วย King of Wands เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะเป็นเรื่องของ choice ของ option ของกันและกันได้ด้วยบางคู่บางคนนะคะ หรือคุณทั้งคู่อาจจะเคยเป็นเพื่อนกันค่ะ 3ถ้วย จริงๆในความสัมพันธ์เนี้ยบางคู่นะคะ ที่เป็นเพื่อนกันมันดีอยู่แล้ว เขารู้สึกว่าคุณคือคนคนหนึ่งที่ เป็นเพื่อนที่น่ารักสำหรับเขา เป็นคนที่เขารู้สึก เหมือนกับเราแบบ ถ้าเราเคยเป็นเพื่อนกันอะตอนเป็นเพื่อนมันดีมาก อะไรประมาณนี้ แต่พอมันจะขยับมากกว่านั้น มันอาจจะทำให้รู้สึกว่ามันต้องพยายามอย่างมาก มันก็เลยไม่รู้ว่า ใช่หรือเปล่าอะไรประมาณนี้เนาะ ในกรณีที่บางคู่บางคนที่แบบเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อน แต่ถ้าไม่เป็นเช่นนั้นนะคะ คือเขารู้สึกว่าคุณคือคนคนหนึ่งที่เขา มีความสบายใจเหมือนเวลาเขาอยู่กับเพื่อนของเขาอะไรประมาณนี้เนาะ เวลาที่เราอยู่กับเพื่อน เราจะรู้สึกสบายใจ มีความเป็นตัวของตัวเองได้อะไรประมาณนี้นะคะ ประมาณนั้น นะคะ เรามาดูข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณเลยค่ะ เขาค่อนข้างเครียดคิดมากและคิดเยอะนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ High Priestess The Empress อาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่คลุมเครือด้วย เขามองนะคะว่าสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณน่ะ เห็นไหม The Moon มาอีกแล้วนะคะ มันมีความไม่ชัดเจน มันมีความไม่ชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นสถานะหรือความรู้สึกทางใจนะคะ ที่มันคลุมเครือ แต่มันเลยทำให้เขาค่อนข้างเครียด บางคู่บางคนความสัมพันธ์นี้อาจจะไม่ได้เปิดเผย หรือเป็นรักลับๆ เป็น love affair ก็ได้ หรือรักลับๆไม่อยากบอกใครก็ได้นะคะ เป็นได้หลายกรณี แต่มันมีความไม่ชัดเจนอยู่ตรงนี้ มันมีความคลุมเครืออยู่ตรงนี้ Tower มันคือความสัมพันธ์ที่เขาคาดหวังอะเขาคาดหวังแต่มันคาดหวังไม่ได้ เขาคาดการไว้แต่มันเปลี่ยนแปลงเสมอ สิ่งที่เขาคาดการไว้มันมักจะไม่เกิด สิ่งที่เขาไม่คาดหวังไว้มันมักจะเกิด บางคู่บางความสัมพันธ์ เขามองว่าความสัมพันธ์นี้เราทั้งคู่อาจจะมีเรื่องไม่เข้าใจกันทะเลาะกันบ่อยนะคะ มามาหายหายแล้วรักเลิกได้นะคะ มีความไม่เข้าใจกันอยู่ดีตึกก็ถล่มนะคะ The Tower ทั้งที่ใจเขาอยากให้คุณคือคนคนนั้น The Empress เขาอยากให้คุณคือคนคนนั้น เขาชอบคุณ เขารักคุณนะคะ The Empress คุณคือคนที่น่ารักสำหรับเขา คุณคือคนที่ใจดี คุณคือคนที่เข้าใจในตัวเขา คุณคือคนที่โอนอ่อนผ่อนตามให้กับเขา คุณคือคนที่มีเมตตาค่ะ คุณคือคนที่เขารู้สึกว่าคุณน่ะสามารถที่จะเป็นแม่ของลูกเขาได้ พ่อของลูกเขาได้ เป็นสามีภรรยาของเขาในอนาคตได้ แต่ในความสัมพันธ์นี้มันก็มีเรื่องที่เราทั้งคู่อาจจะไม่ได้เปิดใจกัน 100% เห็นไหม มีทั้ง The Moon มีทั้งราชินีพระจันทร์นะคะ The High Priestess มันเหมือนกับบางคู่บางความสัมพันธ์น่ะนะ เราทั้งคู่เหมือนถ้างอนกันอาจจะไม่ทะเลาะกันแบบตรงๆซึ่งหน้า อาจจะเป็นการเงียบใส่กันอย่างเงี้ย ซึ่งมันทำให้เขาเครียดและคิดมากนะคะ ประมาณนั้นนะคะ เขาค่อนข้างที่จะคิดมาก เพราะอะไร เพราะคิดมาก เพราะว่าเขามีความรู้สึกมาก แต่เขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะเดาใจยังไง เขาไม่รู้ว่าคุณคิดอะไร หรือว่าในใจเราคิดอะไรประมาณนี้ คืออาจจะเป็นสงครามจิต สงครามเงียบ สงครามจิตวิทยา อะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ เนี่ย แล้วถ้าบางคู่บางคนที่เป็นรักที่ไม่ได้เปิดเผย รักลับๆนะคะ Love Affair ก็ได้ เขาไม่ได้รู้สึกดีนะคะ ประมาณนั้น ขอดูพลังงาน outcome ค่ะ Six of Wands พลังงาน outcome ของเพื่อนๆชาวธาตุน้ำค่ะ 2 เหรียญ 1 เหรียญ 2 ไม้เท้าและ 1 ถ้วย ว้าว ก็เป็นช่วงเดือนนะคะ ช่วงปัก ขอโทษค่ะ ช่วงปักที่เพื่อนๆเองนะคะ จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ได้เริ่มต้นงานใหม่ ได้เริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ ได้ทำอะไรใหม่ๆ อาจจะมีการลงทุนอะไรใหม่ๆด้วย สิ่งที่คุณรอคอยนะคะ แล้วก็ คุณจะได้รับชัยชนะนะคะ แล้วก็มองว่าเป็นช่วงที่ปังมากนะ เอาจริงๆนะคะ เรื่องของหัวใจถามว่ามีไหมนะคะ ก็บอกว่าเรามองว่ามันเหมือนกับอาจจะมีใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่คุณรอคอยนะคะ ที่จะได้เริ่มต้นใหม่นะคะ ก็มีเกณฑ์เหมือนกันเนี่ยนะคะ ทำไมเรารู้สึกว่าคุณ กำลังนึกถึงใครสักคนหนึ่งอยู่ คนที่คุณอาจจะยัง ไม่ลืมเขา คนที่คุณอาจจะยังเก็บเขาไว้ในส่วนลึกของหัวใจ คนที่คุณยังแอบหวังลึกๆในใจว่าสักวันหนึ่งเราจะ ได้กลับมาพบมาเจอมาพูดมาคุยกันใหม่ ซึ่งมันก็มีโอกาสเหมือนกันนะคะเนาะ เพราะหน้าไพ่มันมาแบบนี้ มีโอกาสเหมือนกันนะคะ แม้ว่าในใจก็ไม่มั่นใจ แม้ว่าในใจก็พยายามที่จะไม่คิดไม่คาดหวังนะคะ 6 ดาบ 1 ดาบ เป็นช่วงที่ คุณเองจะพยายามที่จะแก้ไขนะคะ แล้วก็ฝ่าฟันเรื่องของการงาน เรื่องของสิ่งที่คุณได้ลงทุนลงแรงทำไปอะไรประมาณนี้เนาะนะคะ มองว่าเป็นช่วงของการเริ่มต้นใหม่ ไม่ว่าจะเป็นงานธุรกิจหรือความรักความสัมพันธ์ด้วย สิ่งที่คุณรอคอย คนที่คุณรอคอยก็มีโอกาสเหมือนกันนะคะ ที่จะได้ คุยกันนะคะ หรือว่าเริ่มความสัมพันธ์ใหม่ประมาณนี้นะคะ ขอดูไพ่ แนะนำค่ะ ไพ่ Oracle Lighten Your Load Trust เขาบอกนะคะว่าความรักจะต้อง สามารถไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันได้ ความรักที่ดี หรือความรักของคุณ หรือความรักที่คุณกำลังตามหา ต้องไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันได้นะคะ Lighten Your Load ความรักที่ดีจะไม่ทำให้เราแบกโลกทั้งใบ จะไม่ทำให้เรา รู้สึกเหนื่อยล้า รู้สึกหนักอกหนักใจนะคะ ถ้าเราเจอความรักแบบนี้ให้ทบทวนว่าใช่หรือเปล่านะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่ Oracle อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะคะ เป็นกำลังใจให้กับคุณนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ